วันนี้จะไปเอากล้วย เป็นกล้วยป่า
ที่ไม่มีในตารางหรือเปล่าเห็นคุณเจตบอก
ใช่เป็นสายพันธุ์ใหม่เลย อ๋ออยู่นี่
เฮ้ย
นี่
คุณพระ
เป็นที่ถูกใจมาก ชื่อว่ากล้วยด่างนรกชัง ตั้งชื่อใหม่
จากนรกชัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการด่างนรกชัง
หรือสวรรค์แกล้งครับ
ครับผมวันนี้เราจะไปไหนครับคุณเจต
วันนี้จะไปเอากล้วย เป็นกล้วยป่า
ที่ไม่มีในตารางหรือเปล่าเห็นคุณเจตบอก
ใช่เป็นสายพันธุ์ใหม่เลย อาจารย์ผมเขาส่งมาให้
อาจารย์นี่คือเป็นอาจารย์ที่เคยสอนคุณเจตมา
เป็น อาจารย์ที่เคยสอนผมตอนม.ปลาย
เป็นคุณเจตขนต้นไม้ไปด้วยเนี่ยจะเอาต้นอะไรไปแลกกับอาจารย์นะครับ
เอาเงินไหลแล้วก็ EP แล้วก็บอล เลมอนลาม
นี่คืออาจารย์เพิ่งเข้าวงการใช่ไหมครับได้ข่าวแล้วนี่คือเขาก็ปรึกษาคุณหรือว่าคุณไปป้ายยาเขาเนี่ย
ใช่ ป้ายยาวไป
ดีมากวันนี้เราขับจากไหนไปครับปราจีนบุรีใช่ไหม
จากปราจีนไปทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปราจีน
ก็คือผ่าเขาไปเลยนะครับ
ใช่ เราจะข้ามไปฝั่งโคราช
ต้องเล่าถึงเรื่อง EP ที่ผ่านมานะครับตอนเนี้ยหลายๆสวนนะเขาขายกันดีมากเลยอ่ะอย่างเมื่อวานผมคุยกับพี่ก๊อฟ EP บ้านกิ่งไม้ขอบคุณมากครับรายการด่างนรกตอนเนี้ยบอลผมหมดสวนแล้วครับ
เรียบร้อย
ผมก็เลยจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ครับรายการเราเปิดรับว่าใครมีสวนเกษตรสวนไม้ด่างไม้ประดับที่น่าสนใจเนี่ยแนะนำทีมงานมาได้ถ้าอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงปราจีนบุรีเนี่ยนครนายกสระบุรีแปดริ้วชลบุรีเนี่ยผมไปได้หมดเลยนะก็ยังไงแนะนำกันมาได้แล้วก็เสื้อก็ยังฝากกันอยู่นะครับหลังรอบวันที่20ก็อาจจะไม่ต้อง
ได้
pre-order ละผมจะมีสต็อกจ่ายให้เลย
ครับ ครับ กัดดีมากกัดดีมาก
แวะกลางทางจะไปเอากล้วยเฮ้ย ดินถล่มนี่อันตรายมากเลยนะ แต่เราแค่มาดูตอนจบมัน
อากาศมันดีเกิน
อากาศดีอากาศดีแค่นี้แหละเข้า
ตอนนี้นะครับสภาพอากาศทัศนวิสัยในการขับรถ
แย่สุดๆเลย
แย่มาก
ข้างนอกอากาศ 23 องศาครับตอนนี้
มองทางไม่เห็นเลยนะครับขับเร็วไม่ได้ถนนลื่น
เราอยากทำรายการให้คุณผู้ชมดูต่อฉะนั้นเราต้องขับช้าๆครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอแฟนๆครับ
คือระบบอัตโนมือนะครับ
อัตโนมือ
ในการเช็ดฝ้าในรถออกเพราะว่าแม่ง
ชื้นมาก
มันขับไม่ได้มองทางไม่เห็นเนี่ย
มันก็ต้องอย่างนี้นะครับ
นัดกับอาจารย์ไว้ประมาณเที่ยงบ่ายๆเนี่ยไม่รู้จะถึงทันหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็มาถึงที่มอสุรานีอาจารย์นัดไว้
เนี่ยอาจารย์โทรมาแล้ว
โทรมาพอดีเลย
เขา
นี่ผมกำลังออกไปเนี่ยรอพี่เซ็ตผมอยู่เนี่ย
ไม่ได้ผมออกกล้องผมหล่อนิดนึง
เอาแป๊บนึง เดี๋ยวขับรถออกไปครับศาลาเหรอ
รถอาจารย์จอดอยู่ข้างทาง
รถยางสีดำใช่ไหม
สีดำสีประตู
โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าออกไปละ
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนแรกก็รออยู่โน่น
อันนี้เราต้องขับไปเอาอีกใช่ไหมอาจารย์
ไม่เอามาให้แล้วนี่
อ๋ออยู่นี่
เฮ้ย
นี่
คุณพระขอเข้าไปดูขอกล้องเลยอาจารย์
อ๋อนี่อาจารย์
โอ้ยสวยงาม
ให้
แพ็คมาให้เรียบร้อยเลย
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
นี่
ขอบคุณเลยครับ
เป็นกล้วยป่านะครับ
กล้วยป่าครับกล้วยป่า
สุดยอดสวยมาก
มันคือกล้วยป่าที่ยังไม่มีชื่อใช่ไหม
ยังไม่มีครับ แต่นี้พักฟื้นมาแล้วใช่ไหมอาจารย์
พักฟื้นแล้ว
นี่เดี๋ยววางก่อน
มันน่าจะเป็นต้องบอกว่าปลาปัว
ผมมาดูเป็นปลาปัว
ผมก็มองแล้วผมไปเปิดดูใน Google แล้วก็ไป search บัญชีกล้วยบงกล้วยนะเอาจากหนังสือนะ ก็เป็นปลาปัวทีมเดียวกับปลาปัวแหละ
คือปกติปลาปัวมันจะเพาะเมล็ดนี่ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่นี่ก็มาจากเมล็ดเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ยลำต้นมันเล็ก
ครับ
คาดเดาได้ว่าอาจจะเป็นนกกินกล้วยปลาปัวแล้วไปทิ้งในป่าเปล่า อันนี้อาจารย์ไปเอาจากแหล่งกำเนิดมันคือจังหวัดอะไรอันเนี้ย
ชัยภูมินะฮะ
อ๋อชัยภูมิ
ครับผม
ๆนี่ของอาจารย์
เฮ้ยอะไรออกมาเยอะแท้
เป็นเงินไหลดัง ขาวนี่เป็น EP นะครับแล้วก็บอลเลมอน
โอ้ย
เจ็ดเอา
เดี๋ยวให้อาจารย์
มันคุ้มค่าปะเนี่ย
โอ้ยมีเต็มไปหมด
คุ้ม
เต็มไปหมดเลยดิครับ
เอามาให้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวส่งมาให้ใหม่
ไม่เอาพอแล้วเอาไปสะสมไม่เฉยผมก็แค่ดูสนุกไปเฉยพี่ไม่ค่อยนั้นหรอก
มาเยอะเกิน
เดี๋ยวก็ติดครับเนี่ยไอ้ดวยนี่ป้ายยาวแป๊บเดียว
ก็เห็นมันเล่นนี่แหละผมก็เลยไปตามดูมันก็สนุกดีนะมัน
ป้ายก็สนุกเดี๋ยวอาจารย์พอมันงอกเยอะอาบฉ่ำข้อเสร็จอาบขาย
ครับ เราเห็นแบบคือชอบลายมันนะพี่แบบมันไปเรื่อยๆเอ๊ะลายแม่ง
ใช่ลายมันแรนดอมแล้วมันจะแบบ
ครับมันออกมาไม่ซ้ำเดิมอะก็เลย
ใช่ใช่ใช่ สนุกครับสนุกสนุก
มันสนุกตรงนี้นี่หว่าเช็คดูที่เจ็ดครบไหม15 ต้นเผื่อติดบ้าน
นับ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 
จะได้มาส่ง
2 4 6 8 10 2 4 5ครบครับโอเคครับเป็นที่ถูกใจมากกล้วย
เอ เราจะไปทำอะไรต่อครับ
ชื่อว่ากล้วยด่างนรกชัง ตั้งชื่อใหม่
จากนรกชังหรือสวรรค์แกล้
เดี๋ยวรอบหน้า ไม่ขออะไรขอเสื้อ
ง ขอเอ้ยเอาขอเสื้อให้อาจารย์
อ๋อเดี๋ยวส่งให้อาจารย์
บอกไซส์อาจารย์บอกไซส์หน่อย
ใส่ไซส์ L นะ
ไซส์ L ไซส์ L
ไซส์ L
ทักมาบอกเลยว่าพี่ทำหลังบ้าน
เพราะว่าผมตามดูแล้วผมไปตามไอ้แชร์ตลอดเพราะว่านี่ลูกศิษย์ผม
โอ้ได้ได้ โอ้ดีครับดีครับ
เห็นมันดังแล้วชื่นใจ
นี่เราก็ไปรับกล้วยกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับอาจารย์
ใช่ครับสวยถูกใจเลย
สวยทุกใจลายดีนะมันจะออกด่างเหลืองๆหน่อยนะฮะ
เหมือนปลาปัวเลยแต่ไม่มั่นใจนะ
ไม่มั่นใจแต่
อาจารย์บอกว่ามาจากชัยภูมิอยู่บนภูเขาเลย
คือกำลังงงว่าเม็ดปลาปัวจะไปอยู่ในเขาชัยภูมิได้ไงวะก็ไม่มีใครรู้ได้
ก็เป็น
นกอาจจะแอบกินแล้วก็ไปขี้ก็ได้กล้วยด่างนรกชังใช่ไหม
ชื่อทางการก็กล้วยป่าด่างนรกชัง
ถ้าสมมติว่าจะให้ขึ้นมาแบบมันจะโตกว่านี้มันอีกประมาณ
อันนี้ ก็
นานไหม
กล้วยเพาะเมล็ดนี่ก็น่าจะใช้เวลาหลายเดือนนะถ้ามันจะเป็นลำต้นใหญ่ๆแต่กล้วยป่าลำต้นก็ไม่ใหญ่มากเต็มที่ก็แบบ
อ๋อ
3-4 นิ้วได้
แต่อย่างน้อยก็คืออนุบาลให้มันใบมันแบบมันเด้งขึ้นมาหน่อยนะ
เดี๋ยวเอากล้วยเนี่ยเอาไปพักฟื้นทำฟอร์มให้มันสวยๆก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูใน
ใช่
วันนี้ก็ซื้อดินนะครับเป็นดินใบก้ามปูหมักเอาไปปลูกกล้วยต่อ
เอาไปชำกล้วยวันนี้จัดกี่กระสอบครับ
10ครับ
10 กระสอบ
10กระสอบ
มันเป็นดินผสมใช่ไหมครับอันเนี้ย
ใช่นี่
ก็คือเอาใบกะปูผสมดินเป็นดิน
ก็โป่งๆเงี้ยดี
โอ้ร่วนอยู่นะ
ไม่ใช่ดินเหนียวถ้าเป็นดินเหนียวผสมใบก้ามปูมันจะไม่ค่อย work
มันจะแฉะเนาะอันนั้นนะ อันนี้โอเคเลย
เมื่อกี้ดูถามพี่เขาใบก้ามปูมันหมดอยากได้ใบก้ามปูด้วย
มัน อยากได้ใบกะปูเหมือนกันครับมันเอาไปใส่ได้หลายๆไม้เลยเนาะอย่างดินเหนียวเนี่ยพอเวลามันเอาไปปลูกกับใบกะปูเนี่ยคือมันจะอมน้ำเกินไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เหมาะกับการนำไปปลูกครับ ก็โซนนี้ก็จะมีแบบขายปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรเต็มไปหมดเลยนะ อยู่ในเส้นใกล้ๆดงบังปราจีนบุรีครับเดี๋ยวจะไปบ้านคุณเจตไปชำกล้วยกัน
โอเคครับ
อ่ะไป ขอบคุณครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาชำกล้วยกันนะครับที่สวนคุณเจตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณเจตจะมาสาธิตการชำกล้วยที่เราไปเอามานะครับตัวนี้เป็นกล้วยป่า
กล้วยป่าด่างเหลืองครับ
ด่างเหลืองครับซึ่งยังไม่มีชื่อแต่อยู่ในป่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับเลี้ยงฟอร์มมาแล้วแบบว่าใบมันเด้งรากมันออกแล้วอันนี้มาแงะดินเก่ามันออก
คือวัสดุปลูกตอนแรกที่เรารับมาเนี่ยมันเป็นดินเหนียวเนาะ
ใช่มันเป็นดินเหนียวแบบดินที่เขาแบบชำมาแบบว่ามันดินอย่างเงี้ยเลยครับ
มันไม่เหมาะกับการปลูกกล้วยครับเพราะทำให้กล้วยแบบเหนื่อยเกินไปั
ใช่ครับ ม นแฉะไปแล้วแบบรากมันไม่ค่อยเดินก็เลยจะมาเปลี่ยนวัสดุก็เป็นนี่ครับ
ฟ้าอันนี้คืออะไรครับคุณเจต
อันนี้เป็นดินใบก้ามปูหมักนะครับแล้วก็ผสมใบก้ามปูด้วยแล้วก็จะมีมูลไส้เดือนนะอันนี้ผสมเรียบร้อยแล้วก็มีสตาร์เกิลจีกับไตโคโรมานี่ผสมเรียบร้อยแล้ว
ตาเกิลจีกับไทโคนี่เอาไว้ทำอะไรครับ
สตาร์เกิลจีนี่เอาไว้กันหนอนกันแมลงครับในดินไตโคนี่กันเชื้อรา
โคนี่ การเชื้อราเนาะก็อันนี้ผสมมาเรียบร้อยแล้วก็ครบถ้วนสารอาหาร
ใช่ครับ
อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เราก็จะมาเปลี่ยนชำในกระถางนี่
ครับผม
5 นิ้วนะครับ
กระถาง5 นิ้วครับ
เดี๋ยวมาเริ่มมาเลยครับ
นี่ครับ
เริ่มแรกก็ ผมจะลองด้วยกาบมะพร้าวกาบมะพร้าวนี่แช่ไว้แล้ว2 คืนนะครับ แบบลองก้นกระถาง
ครับให้มันแบบระบายนิดนึงเนาะ
สักนิดนึง พระเอกเรานะครับ
ครับผม
นี่ใบลายด่างสวยงาม
สวยงามครับ มันไม่ออกเหลืองมากเลยนะมันออกเขียวๆเหลืองๆนะ
ใช่อันนี้มันเป็นแบบกล้วยป่าแบบเพาะเมล็ดเลยนะอยู่ในป่าเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาไปขุดมา
ยังไม่เห็นตอนมันออกเครืออะไรด้วยนะเพราะเราไม่รู้ว่าสภาพต้นโตมันเป็นไง
ใช่
ก็ต้องเอามาปั้นกันก่อน
อึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลย
ครับผม
ก็ในวางกล้วยลงไปในกระถางครับ
ครับผม
แล้วก็เอาดินที่ผสมไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไปเลย
ไอ้พวกนี้จะเป็นดินที่เน้นสารอาหารเป็นหลักนะครับจากใบก้ามปูใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับสำหรับคนที่ปลูกไม้ชนิดอื่นนะครับแบบเวลาใช้พวกใบก้ามปูหมักอะไรนี่ก็จะใช้ได้กับไม้หลายชนิดเนาะ
ใช่ครับใช้ได้ครบถ้วนเลยถ้าเป็นกล้วยนี่ยิ่งชอบเลย
อย่างกล้วยจริงพวกนี้มันชอบแฉะไหมครับหรือว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบครับแฉะมากไปก็รากเน่า
ก็คือทำให้มันโปร่งๆระบายน้ำง่ายๆหน่อย
ใช่ครับ
เนาะ
นี่อันนี้ไม่ต้องไปอบอะไรต่อนะครับเพราะว่ามันเลี้ยงฟอร์มมันสักพักสักระยะแล้วประมาณสัก2
โหยอด
อาทิตย์แล้ว
คือเขาเด้งมาแล้ว
ใบ
คือที่เรารับมาตอนแรกใบมันจะตกๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ใบเขาเด้งหมดเลยนะครับระยะเวลาจากที่เราไปรับมาจนถึงตอนนี้ประมาณกี่อาทิตย์2ป่ะ
สัก2 อาทิตย์ประมาณนั้น
ประมาณ 2 อาทิตย์เขาก็เริ่มเด้งแล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่มโตปุ๊บเราก็จะเอาไปลงดินกันนะครับ
นี่
เท่านี้ครับน้อง
เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วครับยอดเยี่ยม
วันนี้เราจะทำทั้งหมด15 ต้นนะ นี่เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนกระถางเนี่ยอีกสักประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนึงในเพจ Super Nature Plant นะครับ Facebook เดี๋ยวขึ้น
Super Nature Plant เป็นเพจที่พวกเราสร้างขึ้นมาครับเอาไว้ระบายไม้ <laughs> ที่เรามีกันอยู่นะครับเป็นไม้จับจ้าบของทีมงานด่างนรกนี่เองถ้ามีอะไรก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกต้นหนึ่ง
อีกสักต้นหนึ่งครับไม่ยากครับถ้าเริ่มทำต้นแรกแล้วมันจะเพลินใช่ไหมครับ
ยาก ใช่ครับก็เพลินนั่งได้ทั้งวันนะครับ
นั่งได้ทั้งวันครับ
เอาเป็นต้นนี้แล้วกัน
สวยๆครับ
นี่ ต้นนี้ก็รากเยอะหน่อย
โอ้โหราก
แต่เห็นไหมครับดินมันเหนียวแล้วมันแฉะเกินไปก็แบบรากอาจจะเน่าได้เราต้องทำการเปลี่ยนกระถางก่อน
ครับผม ต้องให้ตัวต้นมันขึ้นมาจากดินไหมครับจะเน่าลงโคลนไหมหรือไง
ถ้ารากมันเน่าอ่ะครับแบบว่ามันจะมีรากออกมาตรงหัวเง่ามาอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเนี่ยเราเปลี่ยนไวอย่างเงี้ยรากก็ไม่เน่าแล้ว
รอชมครับ
เลี้ยงอีกอาทิตย์2 อาทิตย์ครับใบสวยเด้งเลย
ถ้าไม่เห็นต้นนี้นึกว่าขาด่างนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเฮ้อ้าวถือโชว์เลยครับ หนึ่งลูกครับเดี๋ยวเราจะลาคุณผู้ชมไปก่อน
นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับที่เราชำไว้นะครับยังไงฝากติดตามมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวฝากเพจ
นี่
Super Nature นะครับและเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวเราจะอัปเดตใน vlog ของ Khao Ito Movement นะครับและรายการด่างนรกชังนะครับผมอ้าวคุณเจตบ๊ายบายนะครับ
ครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ